สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ และน้องหวานใจในรายการ Football Together 247 นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ในวงการฟุตบอลมาคุยกันครับ เป็นข่าวที่อาจจะช็อกความรู้สึกแฟนบอลสเปอร์สพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ กับการตัดสินใจของ Tottenham Hotspur ที่ปลด Ange Postecoglou ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม
ทั้งๆที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาหมาดๆเลยนะครับ เป็นถ้วยแรกในรอบ 17 ปีของสโมสร แล้วก็เป็นถ้วยยุโรปในรอบ41 ปีเลยทีเดียว
ถือเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้มาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลย ทั้งจากสื่อต่างประเทศอย่าง ESPN Sky Sports แล้วก็มีเสียงสะท้อนโดยตรงจากแฟนบอลสเปอร์สเองด้วย
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าเหตุผลจริง ๆ เบื้องหลังการตัดสินใจที่มันดูสวนทางกับความสำเร็จแบบนี้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
และแน่นอนมองไปข้างหน้าด้วยว่าสถานการณ์ของสเปอร์สจะเป็นยังไงต่อไป ใครจะเข้ามาแทนอะไรแบบนี้นะครับ
โอเคค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
เอาประเด็นที่คนน่าจะสงสัยมากที่สุดก่อนเลยครับ คือทำไมการได้แชมป์ยูโรปาลีกแถมยังได้ตั๋วกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งเนี่ย มันถึงยังไม่พอที่จะรักษาเก้าอี้ของปอสเตโคกลูไว้ได้ล่ะครับ มันดูเป็นรูปธรรมมากๆเลยนะความสำเร็จนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนงงจริง ๆ คือถ้ามองผิวเผินมันก็ดูเหมือนว่าเขาทำได้ตามเป้าหมายมากๆ ใช่ไหมคะ คว้าถ้วยได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก
ใช่เลยครับ
แต่พอไปดูข้อมูลเชิงลึกจากที่ ESPN หรือ Sky Sports เขาวิเคราะห์กันเนี่ย จะเห็นว่าบอร์ดบริหารเขาไม่ได้มองแค่ตรงนั้นค่ะ เขาให้น้ำหนักกับผลงานใน Premier League ค่อนข้างเยอะมาก
อ๋อ
ซึ่งผลงานในลีกนี่ต้องยอมรับว่ามันน่าผิดหวังจริง ๆ
ใช่ครับ น่าผิดหวังมาก ทีมแพ้ไปถึง 22 นัดในลีกนะครับ
22 นัด โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากครับ เป็นสถิติการแพ้สูงสุดของทีมใน Premier League ในประวัติศาสตร์
โอ้โห สถิติที่ไม่น่าจดจำเลย
แล้วก็จบแค่อันดับ 17 ซึ่งบอร์ดบริหารเขามองว่ามันต่ำกว่าศักยภาพนักเตะที่มีอยู่ในทีมมาก ๆ ครับ อันดับ 17 นี้คือโซนท้ายตารางเลยนะ
ใช่ค่ะ เราไม่ใช่แค่อันดับนะคะ มันมีรายละเอียดที่น่ากังวลกว่านั้นอีก คือสถิติระยะยาวหน่อย
ยังไงครับ
ถ้าดู 66 เกมลีกหลังสุด ภายใต้การคุมทีมของปอสเตโกกรูเนี่ย ทีมเก็บแต้มได้แค่ 78 แต้มเองค่ะ
66 นัด 78 แต้ม เฉลี่ยแล้วก็
เฉลี่ยแค่นัดละประมาณ 1.18 แต้มเท่านั้นเองค่ะ
โห น้อยมากนะครับสำหรับทีมที่คาดหวังจะไปแชมป์ลีกหรือลุ้นท็อป 4
นั่นล่ะค่ะ คือจุดที่บอร์ดบริหารเขาแสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจนเลย เรื่องของความสม่ำเสมอในระยะยาว คือผลงานมันแกว่งเกินไป
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูกาลหน้า ทีมต้องกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นเวทีที่ เรียกร้องความแน่นอน ความสม่ำเสมอ แล้วก็ผลงานที่คาดหวังได้สูงมากๆเลย
เข้าใจเลยครับ คือบอลยุโรปมันโหดกว่า ต้องยืนระยะให้ได้
ถูกต้องค่ะ บอร์ดอาจจะมองว่าด้วยฟอร์มในลีกแบบนี้ มันน่าเป็นห่วงว่าจะไปไม่รอดในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่า
ผมนึกถึงช่วงแรก ๆ ที่เขาเข้ามาทำทีมเลยนะ สไตล์ฟุตบอลนี่ น่าตื่นเต้นมาก บุกแหลกเลย แฟน ๆ นี่ชอบกันมาก ถึงกับมีเพลงเชียร์ We've Got Our Tottenham Back เลย
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นกระแสดีมากจริง ๆ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย
แต่พอมาดูข้อมูลจาก ESPN ที่วิเคราะห์เนี่ย เขาก็ชี้ว่าในมุมของบอร์ดบริหาร ความตื่นเต้นเร้าใจตรงนั้นน่ะ มันมาพร้อมกับความผันผวนที่สูงเกินไป
อืม ความเสี่ยงสูงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คาดเดาได้ไม่เลย บางนัดดีใจหาย บางนัดก็แพ้แบบไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สโมสรที่ต้องการความสำเร็จแบบยั่งยืน มั่นคงต้องการในระยะยาวเท่าไหร่
มันเหมือนดาบสองคมนะคะ คือสปายอาจจะถูกใจแฟนบอล แต่ในแง่ของการบริหารจัดการความเสี่ยง หรือการสร้างทีมเพื่อลุ้นแชมป์จริง ๆ จังๆ เนี่ย บอร์ดอาจจะมองว่ามันยังไม่ตอบโจทย์
คือผลนัดชิงอาจจะไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจหลักเท่าไหร่ เขาอาจจะวางแผนเรื่องนี้ไว้แล้ว
อืม แล้วทำไมต้องมาปลดตอนนี้ล่ะคะ ถ้าคิดไว้นานแล้ว
คุณคาเว่เขามองว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่เหมาะสมมากกว่า คือปลดช่วงจบฤดูกาลเนี่ย มันทำให้สโมสรมีเวลาเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์ ในการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีโปรไฟล์ตรงตามที่ต้องการจริง
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือถ้าไปปลดกลางฤดูกาล ตัวเลือกมันอาจจะน้อยกว่า หรือคนที่อยากได้อาจจะยังไม่ว่าง
ๆ ถูกต้องครับ การหาผู้จัดการดีๆช่วงซัมเมอร์มันง่ายกว่า และก็มีเวลาให้ผู้จัดการคนใหม่ได้เตรียมทีม ปรับจูนทีมในช่วงพรีซีซั่นด้วย
เป็นมุมมองที่สมเหตุสมผลมากค่ะ ทำให้การตัดสินใจดูมีชั้นเชิงมากขึ้น ไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบเพราะผลงานลีกไม่ดี
ทีนี้ลองมาฟังเสียงจากฝั่งแฟนบอลกันบ้างครับ มีคลิปของคุณคริสคาวลินซึ่งเป็นยูทูบเบอร์แฟนสเปอร์สตัวยงเลยเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างผิดหวังมาก
ค่ะ เขามองว่ายังไงบ้างคะ
เขามองว่าปอสเตคอกรูเนี่ยจริง ๆ แล้วทำได้ตามเป้าหมายที่ควรจะเป็นแล้วนะ คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแล้วก็ได้ตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม คือมองที่ผลลัพธ์สุดท้าย
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ที่ทีมต้องเจอ ทั้งการเสียแฮร์รี่เคนเสาหลักของทีมไปเมื่อต้นฤดูกาล แล้วก็ปัญหานักเตะบาดเจ็บที่มันรุมเร้าทีมตลอดเลย
ปัญหาบาดเจ็บนี่ก็เรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ เหมือนขาดตัวหลักไปเยอะเหมือนกัน
คุณคริสเขาเลยเชื่อว่าปัญหาจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวปอสเตโคกลูคนเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนจากสโมสรมากกว่า
หมายถึงเรื่องงบประมาณซื้อขายหรือว่าขนาดทีม
ใช่ครับ เรื่องงบประมาณแล้วก็เรื่องขนาดทีมเชิงลึก หรือ squad depth ที่มันอาจจะยังไม่ดีพอที่จะรับมือกับการแข่งขันหลายรายการ หรือเวลาตัวหลักเจ็บไปเนี่ย ตัวทดแทนมันอาจจะยังทดแทนได้ไม่ดีพอ
อืเป็นประเด็นที่แฟนบอลหลายคนก็คงคิดเหมือนกัน
แล้วเขาก็กังวลด้วยนะครับว่าสโมสรจะกลับไปสู่วังวนเดิมๆอีกแล้ว คือการเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อยๆ ทุกๆ ประมาณ 18 เดือนถึง 2 ปี ซึ่งมันทำให้ทีมไม่มีความต่อเนื่องเลย
ความกังวลเรื่อง Squad Depth ที่คุณคริสพูดถึงเนี่ยน่าสนใจนะคะ เพราะมันดันไปสอดคล้องกับเหตุผลของบอร์ดบริหารได้เหมือนกัน แม้ว่าจะมองจากคนละมุม
ยังไงครับ
คือแฟนบอลมองว่าทีมไม่ใหญ่พอ ควรสนับสนุนผู้จัดการมากกว่านี้ ส่วนบอร์ดก็มองว่าด้วยทีมที่มีอยู่กับความท้าทายในฤดูกาลหน้า ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันต้องการทีมที่แข็งแกร่ง และมีขนาดใหญ่กว่านี้
อ๋อ
บอร์ดอาจจะประเมินแล้วว่าภายใต้แนวทางของปอสเตโกกลูหรืออาจจะรวมถึงปรัชญาการทำทีมของเขาด้วยเนี่ย มันอาจจะยังสร้างทีมที่พร้อมรับมือกับความกดดันและความคาดหวังที่สูงขึ้น ในฤดูกาลหน้าได้ หรือทำได้ไม่เร็วพอตามที่ต้องการ
เข้าใจแล้วครับ คือเป้าหมายเรื่องทีมที่แกร่งขึ้นอาจจะเหมือนกัน แต่วิธีการไปถึงเป้าหมาย หรือคนที่บอร์ดเชื่อว่าจะพาไปถึงได้ อาจจะไม่ใช่ Postecoglou แล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นการประเมินภาพรวมและความพร้อมสำหรับอนาคตในมุมของบอร์ดบริหาร
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า 13 สาขาในพรีเมียมช็อปชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
โอเคครับ พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าคำถามต่อไปก็คือ แล้วใครล่ะ ใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์
อันนี้ก็เริ่มมีข่าวออกมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ รายงานล่าสุดจาก Sky Sports นี่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ตัวเต็งอันดับหนึ่งตอนนี้คือโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ด
โทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ด
ครับ เห็นว่าสเปอร์กำลังเตรียมการที่จะทาบทามอย่างเป็นทางการแล้วด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าแฟรงค์เองก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดด้วย
โทมัสแฟรงค์นี่ถือว่าเป็นชื่อที่สมเหตุสมผลอยู่นะคะ ถ้าดูจากผลงานที่เขาทำกับเบรนท์ฟอร์ด พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ยืนระยะในพรีเมียร์ลีกได้น่าประทับใจมาก
ใช่ครับ สร้างทีมได้ดีเลย มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจน
แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความยืดหยุ่นทางแท็กติกด้วยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นได้ตามคู่ต่อสู้ แล้วก็เก่งเรื่องการบริหารจัดการคน การสร้างบรรยากาศในทีมด้วย
แต่มันก็มีข้อกังวลอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับแฟรงค์
ใช่ค่ะ ข้อกังวลหลักๆ เลยก็คือเรื่องของประสบการณ์ในระดับที่สูงขึ้นไปอีก คือเขายังไม่เคยคุมทีมใหญ่ระดับท็อปที่มีความกดดันมหาศาลแบบสเปอร์สมาก่อน
อืม ความคาดหวังมันต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เขายังไม่เคยมีประสบการณ์คุมทีมลงเล่นในเวทียุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของสเปอร์สในฤดูกาลหน้าเลย
จริงด้วยครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าคิดเหมือนกันว่า เขาจะรับมือกับความกดดันและเกมระดับชัมปลอได้ดีแค่ไหน
นอกจากโทมัสแฟรงค์แล้วมีชื่ออื่นที่ถูกพูดถึงอีกไหมคะ
มีครับ Sky Sports เขาก็ list มาอีก 2-3 ชื่อเหมือนกันที่อยู่ในข่ายพิจารณา ก็จะมีมาโกซิลวาของฟูแลม คนนี้ก็ทำผลงานกับฟูแลมได้ดี มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็เคยคุมทีมในยุโรปมาบ้างเหมือนกัน
ซิลวาก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
อีกคนคืออันโดนี อิราโอลาของบอร์นมัธ คนนี้ปีที่แล้วทำผลงานได้โดดเด่นมากนะครับ กับการปั้นบอร์นมัธโดยเฉพาะการพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่ง ซึ่งสเปอร์เองก็มีนักเตะอายุน้อยที่มีแววอยู่หลายคน
อิราโอล่านี่สไตล์บอลก็น่าจะใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ น่าจะถูกใจแฟนบอล แต่ก็คล้ายคล้ายแฟรงค์คือประสบการณ์กับทีมใหญ่หรือบอลยุโรปอาจจะยังน้อย
แล้วมีอีกไหมคะ
มีอีกคนที่ถูกพูดถึงเหมือนกัน คือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ที่เพิ่งเข้ามาคุมคริสตัลพาเลสช่วงท้ายฤดูกาลและทำผลงานได้ดีเลย
อ๋อกลาสเนอร์คนที่เคยพาแฟรงก์เฟิร์ตได้แชมป์ยูโรปาลีกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คนนี้โปรไฟล์เรื่องบอลยุโรปถือว่าใช้ได้เลยนะ มีดีกรีแชมป์ยูโรปาลีกติดตัวมาด้วย
อันนี้น่าสนใจเลยค่ะ เพราะตอบโจทย์เรื่องประสบการณ์ในยุโรปได้ แต่ก็เพิ่งมาอยู่พาเลสไม่นานเอง
นั่นสิครับ ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วสเปอร์จะตัดสินใจเลือกใคร แต่ดูจากข่าวตอนนี้โทมัสแฟรงค์น่าจะนำมาเป็นอันดับแรก
ค่ะ ก็คงต้องติดตามกันต่อไป
สรุปแล้วการปลด Ange Postecoglou ครั้งนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องผลงานในสนามอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันสะท้อนหลายอย่างเลย ทั้งความขัดแย้งกันระหว่างความสำเร็จในบอลถ้วย กับความไม่พอใจในผลงานระยะยาวของเกมลีก
แล้วก็เรื่องของความคาดหวังที่สูงมาก ๆ ของสโมสรระดับท็อปที่ต้องการทั้งความสำเร็จแบบรูปธรรม แล้วก็ฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอด้วย
รวมถึงมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างบอร์ดบริหารที่มองภาพรวมและอนาคตในระยะยาว กับแฟนบอลจำนวนไม่น้อย ที่อาจจะให้น้ำหนักกับความสำเร็จที่เพิ่งได้มา หรือเห็นใจในสถานการณ์ที่ผู้จัดการทีมต้องเจอ
เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีคำตอบที่ถูกผิดตายตัวจริง ๆ ครับ แล้วแต่ว่าใครจะให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากกว่ากัน
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของฟุตบอลสมัยใหม่บ้าง
อืม น่าคิดครับ
คือในยุคที่การแข่งขันมันสูงมากๆ แรงกดดันมหาศาลแบบนี้เนี่ย ความสำเร็จแค่รายการเดียว หรือผลงานดีแค่ช่วงสั้น ๆ มันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วหรือเปล่าสำหรับสโมสรใหญ่ ๆ ที่มีความทะเยอทะยานสูง
เป็นไปได้ครับ เหมือนมาตรฐานมันถูกยกสูงขึ้นเรื่อย
แล้วก็ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่รอผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์สอยู่คืออะไร
ๆ น่าจะเป็นเรื่องการสร้างสมดุลหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ การสร้างสมดุลระหว่างความต้องการความสำเร็จแบบทันที แบบที่แฟนบอลและบอร์ดอยากเห็น กับการสร้างรากฐานที่มั่นคง สร้างทีมที่มีความสม่ำเสมอในระยะยาว เพื่อที่จะตอบสนองความคาดหวังของสโมสร ที่ดูเหมือนจะต้องการทุกอย่างพร้อม ๆ กันเลยทั้งผลงานระยะสั้นและโครงสร้างระยะยาว
สำหรับใครก็ตามที่จะเข้ามา
ยากแน่นอนค่ะ แต่ก็น่าติดตามมาก ๆ ว่าสเปอร์สยุคใหม่ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นอย่างไรต่อไป
ครับผมก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาคุยกันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.